เหมือนกันการตัดการเจียอะไรเหมือนกันให้วิ่งอย่างนี้ ถ้าเป็นการรักษาอย่างนี้ ถ้าเป็นการเจียอย่างอื่นก็คือมันจะมุมอย่างนี้เอียงแบบนี้เดี๋ยวครูสอนอีกทีหนึ่งว่ากันถ้าเป็นอย่างนี้คือ ซ้ายขวาเรามองเห็นใส่หน้ากากอะไรปิดโอเคนะจบจบนะ เสร็จครูก็มาเก็บไว้ ตรงนี้เราก็เอา ตู้นี้เป็นตู้ไว้เจียของเรานะครับแล้วก็มาดู เราก็เอาอุปกรณ์ตรงนี้บากแล้วเรียบร้อย มาทำการหัก ด้วยเครื่องอัดไฮดรอลิกตรงนี้นะครับเอามาดู มานี่นะครับตามมา มาวางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ มาวางไว้ตรงนี้ดูดูให้ดีนะ ดังนั้น ให้ชิ้นงาน ที่มีแนวเชื่อม ที่มีรอยเชื่อมอยู่บนบนตรงนี้ ให้มันอยู่จุดกึ่งกลาง จุดกึ่งกลาง center ตรงนี้ ของตัวกดเคาะไป มือเรา ไม่สัมผัสเอานี่เคาะอย่างเดียวเคาะหน้าเคาะหลังเคาะซ้ายเคาะขวาพอ ไม่ใช่ว่าบางคนผิดนะยกโยกไปยกมาเอามือผิดนี่เคาะเดียวไว้สำหรับเคาะ โอเคไหมครับจบนะ ได้แล้วมือหนึ่ง มือขวามาล็อกน้ำมันตรงนี้ นะครับอันนี้คือน้ำมันไฮดรอลิกล็อกไป อันนี้คือล็อก อีกมือหนึ่ง มาทาบตรงนี้ มาทาบตรงนี้กับกับเครื่องให้อยู่กึ่งกลาง โอเคไหมล็อกน้ำมันปุ๊บแล้วโยกโยกมา โยกมาโยกมาอย่างนี้อ่าดูใหม่ดูใหม่ มือหนึ่งจำไม่ดีนะครับคนโยกกับคนนี้ต้องเป็นคนเดียว เพื่อนช่วยไม่ได้ไม่เอา ต้องเป็นคนเดียวนั้น วาง ล็อกน้ำมัน แล้วก็โยกจำไม่ดีนะโยกให้อยู่ตรงกลางมือหนึ่งโยกไปอันนี้มันจะไปอย่างไวอันนี้ไปไว อันนี้จะผ่อนแรงผ่อนแรงเบาหน่อย โอเคไหมครับผ่อนแรงเบาหน่อยคนคนจับคนโยกเนี่ยจะรู้สึกเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยจะขาดแล้วโยกแล้ว ถ้าเราให้เพื่อนจับเราไม่รู้เลยเดี๋ยวไอ้นี่มันจะกระเด็นตีหาเพื่อนเอา โอเคไหมครับอันนี้คือสาเหตุนะครับ ยกไปแล้วก็ถ้ามันไหนแล้วก็หมดลงใกล้ขาดใกล้ขาดเสร็จคลายออก คลายออกเสร็จปุ๊บ มาวางแล้วก็เอาชิ้นงาน ยกชิ้นงานแบบนี้นะใกล้ขาดแล้วมาที่โต๊ะเรา มาที่โต๊ะโต๊ะฝึกเราดูดูดูแล้วก็ทำการ ออก อย่างนี้ เคาะออก แนวจะเป็นสีดำยาวตลอดทั้งแนว ถือว่าโอเค โอเคไหมครับอันนี้ยาวสีเทายาวตลอดทั้งแนวโอเคมีการซึมลึกโอเค โอเคไหมครับ